สะพานข้ามปากปล่องภูเขาไฟนะครับ
จับมือจับมือจับมือค่ะ
สะพานนี้ใหญ่มาก
ดูเย่
ตอนนี้น้องตาแดงกำลังเดินดูสะพานข้ามปากปล่องภูเขาไฟที่ Khao Kradong นะครับ ตรงไหนลูก ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับ ตรงที่มีน้ำอยู่ลูก นี่ ตรงนี้เป็นจุด บริการรับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นเขาลงเขานะครับ
ภูเขาไฟ
โอ้ ข้างล่างมีอะไรเนี่ย
นี่เดินอย่างนี้นะเดินลงเขาเนี่ย
เราเดินลงเขา
เดินลงเขาเดินอย่างนี้เนี่ย
ดูสิปู่พาเดินยังไง
ถ้าเดินลง
โอ้โหถ้าเดินลงเขา นี่ อันนี้คือหินอะไรถามปู่สิ นี่หินภูเขาไฟเป็นอย่างนี้ลูก นี่นี่ นี่นี่หินภูเขาไฟจะเป็นรอยพรุน นี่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 เปล่าใช่นี่เปล่า
นี่เป็น
ใช่เปล่าเบาๆอ่ะ ยกดูได้ด้วยนะ
แล้วท่าเดินมาพวก
โอ้ถ้าเดินลง เป็นอย่างนี้นะครับ
ท่าเดินธรรมดาได้แล้วครับ
พื้นไม่เอียงแล้วครับ โอ้ไปกันเลย หนึ่งสอง
เย่
เย้ โอเคครับ
ถามแล้ว
ต่อไป มีข้างบนสูงกว่านี้อีกนะลูก ข้างบนสูงมากเลยนะ ข้างบนสูงที่สุดเลยไปดูกัน
เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหว้พระกันนะคะ
แดง
บน Khao Kradong
นี่ หิน แท้ไม่ต้องเดี๋ยวพ่ออุ้ม
ไม่หนู ไม่ ต้อง
ครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
นี่
ปองแปงคอระฆังใช่ไหมลูก เฮ้ย
<laughs>
พ่อตกใจหมด
ยุงนะยุง
นี่ไง
อย่างที่เคาะ
สาธุกันนะ
ไม่หนึ่ง
โอ้ดูวิวสิ เห็นวิวสวยงามมาก
ให้ผมเก็บเอง
โอเคครับ
ไปตามพ่อ ให้สวัสดีนะคะน้องๆตอนนี้เราจะ
ทางนี้
เดี๋ยว
เดียวนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปดูเลยนะ เราจะขึ้นไปดูนะคะ
บนยอด Khao Kradong นะคะ จะมองเห็นสนามแข่งรถอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมเห็นไหมนั่นไงสนามแข่งรถนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นสนามฟุตบอลบุรีรัมย์นะคะ เป็นจุดชมวิวเนาะของบุรีรัมย์ค่ะ
ดูแข่งรถไหมเนี่ย แข่งรถไหมเนี่ยอันไหนดูหนึ่ง เขาแข่งรถเร็ว เขาแข่งรถนะ นู่นไงสนาม จับ